ก่อนที่จะเริ่มคลิปการรีวิวนะครับ ผมขอบอกก่อนว่ารีวิวในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเนื้อหาเฉพาะในส่วนของด้าน gameplay เท่านั้น ผมจะไม่พูดถึงเรื่องการให้บริการของทาง Kakao Games นะครับ World Flipper เป็นเกมที่ผสมผสานระหว่างรูปแบบการเล่นของเกม Pinball และเกม GACHA มือถือสมัยใหม่ จนกลายมาเป็นเกมที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร Gameplay ของ World Flipper ก็เรียบง่ายไม่ยุ่งยาก เราจัดทีมตัวละครได้ทั้งหมด สาม ตัว จากนั้นก็เข้าไปสู้กับ monster ต่างๆ ภายในด่าน วิธีการควบคุมก็ง่ายๆ เพียงแค่แตะที่หน้าจอเพื่อดีดคันโยกด้านล่าง โดยเป้าหมายของเราก็คือจะต้องดีดตัวละครของเราให้เด้งไปโดนกับศัตรูเพื่อทำการโจมตี ในจังหวะที่ตัวละครเรากำลังลอยอยู่นั้น เราสามารถแตะที่หน้าจออีกครั้งเพื่อพุ่งไปหาศัตรู นอกจากนี้ตัวละครของเรายังสามารถเก็บเกจเพื่อใช้ท่าไม้ตายได้อีกด้วย โดยท่าไม้ตายของตัวละครเนี่ยก็จะมีความหลากหลายตั้งแต่การโจมตีรอบตัว ยิง beam ใส่ศัตรูรวมไปถึงการเสกลูกบอลออกมาเพื่อดีดใส่ศัตรู พูดถึงเรื่องของ skill แล้วเนี่ย เกมนี้ยังมีระบบอีกระบบหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นระบบที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือระบบการผสมท่าไม้ตายของตัวละครนั่นเอง ตัวละครแต่ละตัวภายในทีมของเรานะครับ สามารถมีตัวละครสนับสนุนได้หนึ่งตัว โดยตัวละครสนับสนุนเหล่านี้เนี่ยจะออกท่าไม้ตายพร้อมกับตัวละครหลักทำให้เราสามารถผสมผสานท่าไม้ตายของตัวละครทั้งสองตัวเข้าด้วยกัน เกิดเป็น combo ใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ยกตัวอย่างเช่นท่าไม้ตายของตัวมังกรไฟที่จะพ่นไฟไปด้านหน้า และในระหว่างที่พ่นไฟเนี่ยตัวละครจะไม่สามารถขยับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมจับตัวละครมังกรไฟตัวนี้เนี่ยไป combo กับตัวละครสลามสายฟ้า ที่มีท่าไม้ตายคือจะขยับตัวไปด้านขวาของฉากเรื่อยๆเนี่ยทำให้มังกรไฟของผมนะครับเวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะขยับตัวไปด้วยทำให้สามารถโจมตีกวาดศัตรูทั้งฉากได้นั่นเอง หรืออีก combo หนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือ combo กับตัวละครนิมบัสที่มีท่าไม้ตายพุ่งโจมตีใส่ตัวละครที่อยู่ใกล้ที่สุดทำให้เวลามังกรไฟของผมเนี่ยเวลาออกท่าไม้ตายนะครับจะพุ่งใส่ตัวละครที่อยู่ใกล้ที่สุดด้วย เหมาะมากๆเวลาเอาไว้โจมตีบอสเป้าเดี่ยวนะครับเพราะว่าท่าไม้ตายของมังกรของผมเนี่ยจะได้โดนบอสทุกฮิตเลยนั่นเอง พูดถึงบอสแล้วนะครับเกม World Flipper เนี่ยก็ดีไซน์บอสออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ ในระหว่างที่เราสู้กับบอสเนี่ยตอนที่บอสกำลังร่าย skill นะครับมันจะมีลูกศรแดงๆเกิดขึ้นที่ตัวบอสแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนของบอสนั่นเอง และถ้าเกิดเราสามารถโจมตีจุดอ่อนของบอสได้ทันภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยตัวบอสก็จะหยุดร่าย skill แล้วก็จะติด stun ให้เราโจมตีได้ฟรีๆอีกด้วยนะครับไหนๆก็พูดถึงบอสแล้วนะครับเกมนี้ยังมีอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบ Co-op Boss นั่นเอง ที่เราสามารถสร้างห้องแล้วก็ชวนผู้เล่นอื่น หรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยได้สูงสุดถึง สาม คนเข้ามาในห้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต่อสู้บอสไปด้วยกันนะครับผม แล้วก็ความยากของบอสในห้องเนี่ยมันก็จะ แตกต่างไปตามจำนวนคนในห้อง แล้วก็ของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ยิ่งคนเยอะบอสก็ยิ่งเก่งขึ้น แล้วก็ของรางวัลก็จะยิ่งดีขึ้นด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มาช่วยเราต่อสู้กับบอสเนี่ยเขาจะต่อสู้แบบไม่เสีย stamina นะครับ ก็คือง่ายๆเข้ามาตีให้ฟรีๆเลยนั่นเอง แล้วก็แบ่งของรางวัลกันไปนะครับผมก็ฟาร์มกันได้เรื่อยๆเลย พูดถึงเรื่องฟาร์มแล้วนะครับ เกมนี้ก็มีระบบ auto ที่ทำออกมาได้ดีมากเลย สามารถพึ่งพาได้ เอาจริงๆนะครับ ผมคิดว่าระบบ auto เกมนี้เนี่ยมันเล่นเก่งกว่าผมซะอีก แต่เกมนี้นะครับก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่คุณฟาร์มเนี่ยมันจะไม่มีระบบในการวนด่านฟาร์มซ้ำให้นะครับ ก็คือเมื่อคุณเล่นโหมดเนื้อเรื่องหรือโหมดตีบอสต่างๆนะครับ หลังจากจบด่านแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยากลงไปฟาร์มของซ้ำคุณจะต้องกดเข้าไปฟาร์มใหม่เองนะครับ มันจะมี auto การต่อสู้ให้นะ แต่ว่าพอจบด่านก็ต้องกลับด่านเข้าไปใหม่นะครับผมในด้านของการอัปเกรดทีมกับตัวละครนะครับ ตัวละครของเรานะครับก็สามารถอัพเลเวลได้จาก อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับจากการต่อสู้ เลเวลของตัวละครเรานะครับยังสามารถขยายเพิ่มได้อีกด้วย ไม่ว่าจะใช้ไอเทมผลึกทะลวงดาว หรือว่าจะใช้ตัวละครซ้ำที่ได้มาจากการ GACHA นะครับ ตัวละครของเราเนี่ยยังสามารถปลดล็อก ability พิเศษเฉพาะตัวที่จะเสริมพลังให้กับทีมของเราได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับตัวละครของเราเนี่ยยังสามารถสวมใส่อุปกรณ์ที่สามารถหาได้จากการกด GACHA หรือว่าแลกจากร้านค้า raid boss ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันไม่มีเลเวลนะครับไม่ต้องตีบวก แต่ว่ามันสามารถปลดล็อก ability เพิ่มเติมได้ โดยวิธีการปลดล็อกนะครับก็คือการกินอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันนั่นเอง ในด้านของการนำเสนอในเรื่องของเกม World Flipper นะครับ ก็จะนำเสนอออกมาในรูปแบบของ เจ RPG ที่มีตัวละครขยับอยู่ในฉาก มีบทสนทนาอยู่ด้านล่าง ธีมของเนื้อเรื่องนะครับ มันก็จะออกแนวเป็นแนวผู้กล้าเนี่ย ออกไปสู้กับจอมมารในโลกต่างๆนะครับ ธีมมันก็จะออกเป็นแนวแฟนตาซีสดใสนะครับ ไม่ตึงเครียด ในด้านของการแปลไทยนะครับ ก็แปลออกมาได้ดีอ่านง่ายแล้วก็อ่านเข้าใจ ถึงแม้ว่าตัวฟอนต์นะครับ มันจะมีอ่านยากไปนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ด้านกราฟิกของเกม World Flipper นะครับ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่าง Pixel Art กับตัวละครภาพอาร์ตอนิเมะนะครับ เมื่อตัวละครของเราอยู่ในฉากต่อสู้หรือฉากเนื้อเรื่องนะครับ ตัวละครของเราก็จะเป็นตัวละคร Pixel Art ตัวเล็กๆนะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับเวลาเราเล่นเกมโปเกมอนในสมัยก่อนนั่นเอง ในส่วนของด้านเสียงประกอบฉากต่างๆนะครับ ก็ทำออกมาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีหน้า home หรือว่าดนตรีฉากสู้บอส หรือว่าพวกเสียง Sound Effect Skill นะครับ รวมไปถึงเสียงพากย์ต่างๆของตัวละครเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ฟังแล้วให้ความรู้สึกสนุกตื่นเต้นสดใสไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็ให้อารมณ์เหมือนเวลาที่เราเล่นพวกเกม pinball จริงๆนะครับ ที่มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเต็มไปหมดเลย ก็ฟังแล้วดูเพลิดเพลินสนุกมากนะครับผม สำหรับร้านค้าพรีเมียมของเกมนี้นะครับ สิ่งที่เขาขายหลักๆจะเป็นในส่วนของ GACHA นะครับผม GACHA ของเกมนี้เนี่ยจะมีหลักๆอยู่ สอง แบบ แบบแรกนะครับก็คือการ GACHA ตัวละคร สิบ หมุนเนี่ยจะใช้ลูกแก้ว หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดนะครับ rate การออก เอส เอส อาร์ ก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงกว่า rate ปกตินะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยเกมทั่วไปมันจะอยู่ที่ราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาตรฐานจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบบที่สองนะครับก็จะเป็นการกด GACHA อุปกรณ์ โดย สิบ หมุนนะครับของ GACHA อุปกรณ์เนี่ยจะใช้ลูกแก้วอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เม็ด มี rate เอส เอส อาร์ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับ rate GACHA ตัวละครนะครับแต่ว่าทั้งสองตู้นะครับ การกด GACHA ทั้งสองตู้เนี่ยมันจะไม่มีการันตี เอส เอส อาร์ ให้นะครับผม แต่ว่าจะมีการันตี เอส อาร์ ขึ้นไปทุกครั้งที่กด สิบ หมุนนั่นเอง ในส่วนของแพ็กเกจพรีเมียมตอนนี้นะครับ มีขายเพียงแค่ สอง แพ็กเกจเท่านั้น ก็จะเป็นออกแนวแพ็กเกจผู้เล่นใหม่นะครับ แพ็กเกจพวกนี้เนี่ยจะจำเป็นต้องใช้ลูกแก้วที่เป็นลูกแก้วเติมเงินซื้อเท่านั้นนะครับ ใช้ลูกแก้วฟรีซื้อไม่ได้ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมไม่มีขายพวก skin ตัวละคร Battle Pass หรือว่าพวกแพ็กเกจ login รายเดือนต่างๆนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นมาให้หรือเปล่า หรือว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นที่เปิดมาก่อนหน้านี้เขาขายในส่วนพวกนี้หรือเปล่านะครับ ผมไม่เคยเล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เขาก็จะเน้นไปทาง GACHA แล้วก็แพ็กเกจผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับผม ในส่วนของด้าน performance ของตัวเกมนะครับ ตัวเกมจะกินพื้นที่อยู่ราวๆ สามจุดสอง กิกนะครับผม หรือประมาณ สาม กิกนั่นเอง เท่าที่เล่นมานะครับ ยังไม่พบปัญหาเกมหลุดเกมเด้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเล่นบน Emulator ก็ตาม แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงคือเวลาตอนเล่นมือถือเนี่ยเครื่องผมนะครับเล่นแล้วไม่ร้อนเลยนะ ขนาดเล่นเป็นชั่วโมงก็ไม่ไม่ร้อนเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ Optimize ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เรื่องบั๊กต่างๆภายในเกมนะครับ เท่าที่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอบั๊กอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าตัวเกมนะครับยังมีปัญหาหนึ่งที่ผมเจอก็คือทุกครั้งที่เราเปลี่ยนภาษาของตัวเกมนะครับ เกมมันจะดาวน์โหลดใหม่ทุกครั้ง มันดาวน์โหลดทีนึงก็สองกิกกว่าๆนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงต้องดาวน์โหลดเกมใหม่ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียของเกม World Flipper กันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อดีของเกม World Flipper นะครับ ก็อย่างแรกเลยคือ gameplay สนุกเล่นง่าย แล้วก็เป็น gameplay ที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะครับ คุณภาพของตัวเกมเนี่ยโดยรวมก็ทำออกมาได้ดีมากยอดเยี่ยมนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเกมพรีเมียมเลย rate GACHA ที่ออก เอส เอส อาร์ เนี่ยก็สูงกว่า rate ปกตินะครับ จาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกมนี้ก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีระบบ co-op ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ มีระบบ auto ที่ฉลาดสามารถพึ่งพาได้ และสุดท้ายนะครับก็คือเกมนี้มีภาษาไทยที่แปลได้ค่อนข้างดีแล้วก็อ่านง่ายนะครับ ในส่วนของข้อเสียของเกม World Flipper นะครับก็คืออย่างแรกเลยเวลาฟาร์มด่านเนี่ยมันไม่มีระบบวนด่านซ้ำให้ โหมดที่มีให้เล่นในปัจจุบันมีค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่มีพวกระบบกิลด์ไม่มีระบบ พี วี พี ต่างๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือระบบ Co-op ของเกมนี้เนี่ยหาคนเล่นด้วยค่อนข้างยากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า World Flipper เนี่ยเขามีแยกเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ มีเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟเอ่อ Southeast Asia เซิร์ฟยุโรปเซิร์ฟ North America นะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นในโซนที่คนเล่นน้อยเนี่ยอาจจะหาห้องด้วยกันยากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปทุกครั้งที่มีเปลี่ยนภาษานะครับ จะต้องดาวน์โหลดเกมใหม่ อีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้ไม่มีให้ลบ ไอ ดี นะครับ คือถ้าอยากรี ไอ ดี เนี่ยคุณจะต้องอาลบเกมลงใหม่นะครับ มันถึงจะรี ไอ ดี ได้ โดยรวมนะครับผมคิดว่าเกม World Flipper เนี่ยเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะในด้านของ gameplay ที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร เป็นรูปแบบเกมที่หาเล่นได้ยากในตลาดปัจจุบัน แนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆเล่น หรือว่าใครที่กำลังเบื่อหาเกมใหม่เล่นอยู่เนี่ย ลองโหลด World Flipper มาเล่นดูนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากแนวเกมเดิมๆที่คุณเคยเล่น ผมรับรองเลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่ทำคุณผิดหวังแน่นอนครับ และนั่นแหละครับก็เป็นการรีวิวทั้งหมดของเกม World Flipper คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับกับเกมเกมนี้ ใครที่ลองเล่นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ และถ้าชอบรีวิวแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไปด้วยนะครับ เพราะในอนาคตผมจะทำคลิปรีวิวออกมาให้ชมกันอีกแน่นอน วันนี้ผมSumzGamerขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ